พานักเรียนออกหน่วยบริการตัดผมฟรีทุกวันนะครับ นี่เลยครับบรรยากาศของทุกๆวันนะครับผม อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจอยากเรียนตัดผมชายนะครับ สามารถติดต่อขอสมัครมาได้เลยนะครับผม อะไรนะ เฟดเหรอ คนนี้ฝึกเฟดนะครับผม โอเค นวลสวยแล้ว โอเค คราวนี้ต่อไปก็เอาหวีขาวมาเชื่อมขอบบนบน โอเค ไป คนนี้ก็ตัดเป็น taper นะครับ taper ก็จะให้ taper ท้ายทอย แล้วก็จอน ตรงนี้กันขอบเอาด้วย โอเค เวลาปื้มอยากรู้ว่าตรงไหนมันเป็นขอบใช่ไหม
ครับ
ปื้มหวีลงมาแบบนี้ นี่หวีลงมาแบบนี้ หวีลงมาตรงๆเลย พอปื้มหวีลงมาตรงๆเสร็จปั๊บ ปื้มตั้งหวียกลอย ถ้านอนหวีมันยาก เพราะว่าผมสั้น
ครับ
นี่รอยหวีแบบนี้ รอยหวีแบบนี้ เล็มบางๆ เอาปลายผม เล็มบางๆ เอาปลายผม เอาเฉพาะจุดที่มันเป็นขอบเห็นไหมเนี่ย มองเล็มปลายผมที่มันเป็นขอบ ใช่ใช่
จะเอาอะไรเป็นสอง
ลองดู ยกลอย ยกลอย นั่นแหละ ตัก เวลาตักหวี ตักเข้าไปลึกๆก่อน แล้วค่อยดึงออกมาแบบนี้ ตักเข้าไปลึกๆ แล้วค่อยดึงออกมาปลายผม ตักเข้าไปลึกๆ แล้วค่อยดึงออกมาปลายผม หวีมันค่อยกินเนื้อผม เอาใหม่ ดึงออกมา มือประคองไว้ก็ได้ ยังไม่คล่อง ช้าๆ อย่ากดลึก อย่ากดลึก ค่อยๆไป นั่นแหละ โอเค
ทำไมนานจังเลย
โอ้ย ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ถึงคิวแล้ว นั่งรอ นั่งรอ เด้อ เข้าใจไหม โอเค
เมื่อไหร่จะได้กินไอติม
เออ เดี๋ยวก็ได้กิน ตัดผมเสร็จเดี๋ยวได้กิน อันนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ ฟันปลาไล่ผมหรือยัง
ได้แล้วครับ
โอเค โอเค สวยงามเลยหัวนี้ ผมสั้นบางแบบนี้ ซอยบางเลยครับ ซอยสั้นอย่างเดียวพอ ไม่ต้องซอยบาง ซอยสั้นอย่างเดียว แล้วก็ซอยแห้ง ง่าย
ไม่ซอยได้ไหม
ฮะ
บางแล้วตัด
ได้ ได้ ต้องถามลูกค้าก่อนเนี่ย ต้องถามโจทย์ลูกค้าก่อนเนี่ย
ก็ตัดเอาตรงที่มันเกินเกิน
ได้เลย เราจะตัดสินใจแบบไหน เราต้องถามลูกค้าด้วย บางทีลูกค้าอยากให้มันสั้นกว่าเดิม หรือลูกค้าอยากให้มันบางลงอย่างเงี้ย ลองถามได้เลย
ถ้าพอเอาสั้นกว่าเดิมปะ ไม่ใช่ หรือเอาไว้เท่านี้
เอาให้มันสั้นกว่าเดิมนิดนึง
เห็นไหม ก็สั้นลงนิดนึง แล้วก็ซอยแห้งได้เลย ไม่จำเป็นต้อง
สั้นนิดนึง
ไม่จำเป็นต้องซอยเปียก ถ้าผมบางเส้นเล็กแบบนี้ โอเค นี่ก็คือบรรยากาศออกหน่วยของผมทุกๆวันนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจอยากเรียนตัดผมชายนะครับ ก็สามารถติดต่อขอสมัครมาได้เลยนะครับ พาออกหน่วยบริการตัดผมฟรีแบบนี้ทุกวันนะครับผม